ครับวันนี้เรามาดู งูลอกคราบกันนะครับผม นี่นะครับกำลังลอกเลยครับ ดูนะครับ นี่ครับ เขากำลังลอกคราบนะครับผม ตอนนี้ใกล้จะสุดแล้วนะครับ โอ้ยขาดครับขาด นี่ครับ ลอกใกล้จะสุดแล้วครับ จุบจุบ นี่ครับเดี๋ยวเราช่วยเขาลอกเลยนะครับ ครับช่วยเขาลอกเลยครับ นี่ครับใกล้จะสุดแล้วนะครับ ลอกไปครับลอกไป นี่ครับกลัวเขาจะลอกเสร็จนะครับเขาใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ สำหรับ งูนะครับ